ข้าวต้องลม เย็นพัดมา ให้หนาวหัวใจ เจ้าจากไป เหลือไว้แค่ความเหงา สบายดี สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรัก สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอื้อยย่ามึงละว่าเกี่ยวข้าวน่ะ เอ้า ข้าวย่ามึงก็สุกแล้ว ฝั่งนี้ก็สิเป็นนาเจ๊สายแดกพี่น้องเอ้ย นามันก็หลายคือกัน คันเฮ็ดเบิดนะ อันนั้นมันไว้เลี้ยงงัว พู้น เถียงมันอยู่พู้น พู้นฮั้วพู้น ที่แนมเห็นข้าวนี่แหละสุดเลย นามันน่ะ เอ้า ลูกสาวมึงบ่ได้ไปโรงเรียนติ มึงดูกบนะ หนู ไปเอากบนำอามึงนะ คุณอาเอามาพี้ กบลงสิน กบ
คุณอามาพี้ คุณอา เอามาพี้ อิหยังนำเจ้านะ
เอามาพี้ สิเอาเมือ
มาพี้ ถ่ายคลิป กบนั่น
เออ มันเมือแล้วค่ะ นี่เด้ ในขาวๆนี่อะ
ห่วงมันน้อย
หักเฟืองนะเธอน่ะเต็มที่ <coughs> กบ กบ อีน้องมึงห้อยกบ มาดข้าวพี่น้องเอ้ย นี่เอ้ย มันเคียดให้ไผ ผัวมึงน่ะ หึ
เฮ้ย จะเคียดให้ไผ ไปอยู่ผู้เดียวนะบ้า
มันเคียดให้ไผ คือไปมัดอยู่ผู้เดียว
เคียดให้ไผ เมียมาซ่าไปอยู่ผู้เดียวก็เป็น จักผัวผู้ใดตาย
พี่น้อง มื้อนั้นน่ะเร่งเขาจะว่า
ว่านี่ค่ะคุณอาว
เออ มื้อนั้นว่าซั่น <laughs> แถมมื้อวาน เออ มื้อวานนี่พี่น้องเร่งเขา เขาเกี่ยวแล้วก่อน 11 โมงครึ่ง ลามบักหลายๆ มึงดูผม ตั้งแต่บักซินผมมึงดู โอ้ คิดว่าสิบ่แล้ว คือว่าแหละ เขามันห่างแล้วก็มันยืนต้น แล้วก็หญ้าก็บ่หลายปานใด นี่ ที่เฮายายมื้อวานนี่นะ มันก็แห้งนี่ เห็นบ่ แม่นหั่นแหละ มันกรอบแฮงอีหลีเด้อฮะ จั่งใดก็ฝากเบิ่งฝากชม ฝากกดติดตาม ฝากซัพพอร์ตเบิ่งโฆษณา
ดีแท็ก
ไผมานั่งในนี่นะจนแปน ฮะ ไผมานั่งในนี่จนแปนนี่เอื้อย โอ้ย คันนั่งกินน้ำมันบ่ขนาดนี้ จนแปนมึงดูผู้ จนเป็นหม่ง อีการ โอ้ย มื้อนี้มายังฮ้องเฮาอยู่เนาะ มันสิบ่ เอื้อย มามื้อนี้ยังมาฮ้องเฮาอยู่เนาะ มันสิบ่ ยังบ่แล้วบ่ทั่วอยู่เนาะ โอ้ย เอิ้นมันมามัดข้าวนี่ <coughs> มัดละบาท มามัดเอาโลด
เอาไปนก ถ้าเป็นไทยนี่หนูเต็มบึ๊บเลยเนาะ
ครับ ถ้าขอนเนี่ยไม่เหลือ
ครับ
ใต้ขอนเนี่ยเต็มบึ๊บเลย
ครับ
เดี๋ยวทีนี้เราที่มิดที่ดีเลย
ที่ลาวนี่
ได้แต่กบตัวเดียวเมื่อกี้
หนูมันอึดครับ
ได้
อยู่ในพอนเขาว่ากบนะ
ครับ อยู่ในพอนเขา ได้ตัวหนึ่ง เปิดใต้ต้นฟอนข้าวเมื่อกี้
ครับผม
แต่ไม่ทัน
ทางหลุมมันขอบ
อย่าเปิดริ้วเนาะ
กรอบขึ้น
แต่บ่ฮู้ว่าคือบ่พากันมาเยี่ยงปูค่ายปีนี้ซะ โอ้ย จักน้อยว่ะ
อย่าห่าวนะ วันนี้เดี๋ยวบอกมัน วันนี้เดี๋ยวมันมา วันนี้
เยอะไหมปูค่าย
มาเยี่ยงกับปูค่ายมาถามเอา
ใช่แดก
จักน้อยว่ะ เดี๋ยว
ยังบ่พาพี่น้อยไปเที่ยวอยู่
แดงไปบ่ว่าซะ
อีหนาวมึงเอ้ย
เที่ยวที่ไหน
สวัสดีไปบ้านโพน
ไผเป็นหยังเกาะ
มึงอย่าถามเรื่องนั้นนะ มึงอย่าถาม
มาเอ้ย เสร็จยัง ยังไม่เสร็จหรอก
ถ้าหนูใส่อันนี้ก่อน ใส่อันเชือก
ป๊าด แต่เผื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็ไวกว่าเกี่ยวอยู่ มัดนี่ก็ได้
80 บ่อยู่แล้วปีนี้เนาะ
ตอกพออยู่นี่
800 ยังไม่รู้พอหรือเปล่า
โอ้ย ไม่พอหรอก
เอามาให้บอกนี่ 800
ก็มันเหลือแค่นั้น ให้ไปซื้อใหม่เลย ตรงร้านเขาน่ะ อีการมามัดข้าวนี่
มัดละบาท
มัดละบาทนี่ มามัดเอา กูจ้างแต่มึงผู้เดียว มาไว
ยายไข่ไม่เกี่ยว
<coughs> พ่อน้องมอส พ่อน้องเท็น วันนี้ลุย
ครับผม
พอเสร็จก็อากลาก ฮะ
อ้าว สบายดีพี่น้อง
เออ ปะบ่ถือมาให้ อ้าว
เอาปอกแน่ในกระตารถผัวใหญ่นู่นนั่น
บอกมัน เซน เซนเอาเหล้าขาวลงมาหน่อยนะ กระตารถนะ
เอามาขวดหนึ่ง
บ่ได้ปอกได้กูนี่เหล้าขาวแล้วกูไปสอได้
เหล้าขาว
เหล้าขาว
ตารถนั่น
ที่จริงนะอยากกินเหล้าโทผู้เดียวนี่นะ ตะกอบกินเหล้าเด้อ กินเหล้า มีเหล้าเสิร์ฟได้ทางนี้นะ ป๊าด ตะหูมันบ่ได้ยินบ่ เสียงกูใส่เข่งๆ ปานน่ะ เอาเหล้ามาเผื่อตะกมเนี่ย ตะกมก็อยากกินเหล้าคือกัน
ตะกมบ่ได้ไปปั่นข้าวบ่ ตะกมมื้อนี้วะ บ่ได้ปั่นข้าวบ่ตะกม
อย่าลืมมาปั่นเด้อมื้อแลงเด้อ ผัว
ตอนคน
แล้วนี่แหละ น้องมอส น้องมอสกับเมียกำลังมา กะสิแล้วท่งนี้แล้วกะเหลือบ่หลายข้าวเฮากะบัดนี้ นาโนนน่ะสงสัยได้เกี่ยวเอง โอ้ย ทุกบ่อนหั่นล่ะคือสิได้เกี่ยวเองหั่นล่ะบัดนี้นะ ท่านผู้ชม ขับรถมาใส่โลด ถ้าเสียบ เอาไปไถเอา <coughs> พ่อบักเท็นบ่เอาได๋
กินข้าวเสร็จแล้วผมไม่กินหรอก ไม่นั่นหรอก ถ้าทำงานแล้วไม่ได้ ไม่เอา
ถ้าเป็นเบียร์น่ะได้
ครับ ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วกินไม่ได้หรอก ไม่เอาเลย ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วก็เลย ยังได้กินโอเค แต่ก็กึบหนึ่งอะ กินข้าวเสร็จแล้วจบเลย
ให้เกี่ยวให้นี่เด้เนาะ
กินเด้อครับ โอ้โห ขวดนี่แหละ
บ่ได้หลายห่วง มันว่าจะเอามาทางหลายจังว่าให้นกให้กานี่ บ่ได้ส่งไปสิ
ไม่จำเป็น
เมียมาส่ง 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 เมียมาส่งแล้วกลางคืน
เอ้า คือบ่ลมวะมื้อนี้
วันนี้ไม่ลมเลย
บ่ลมละค้างไว้เด้อ ค้างตอเฟืองเด้อ หากแห้งอยู่ดอกนำลุ่มนี่มันขอบเลย ทางเทิงพุ้นติ
เฮาปั่นนี่เอาเก็บข้าวสารออกมานำ
<laughs>
เฮ็ดบ่มื้อแล้วเก็บข้าวสาร
กลายเป็นข้าวตอกแตกเลยแล้วหั่นเนาะ
ข้าวสารหลายเด้
มื้อนั้นได๋
ข้าวสารหลายเด้
แถวใดมันขอบเนาะ มันหากบ่ได้ขอบได๋ สงสัยมันแห้งโพด
โดย หมากมัน
หมากมันแห้ง
เขาเร่งเครื่องแฮงโพดบ่จักเนาะ
ตรงที่ว่าสอบแรกสอบสองที่ว่าไว้ทำข้าวปลูกตอนนั้นน่ะ สีมาเป็นข้าวสารตั้งหลายนั่นเลย เป็นเม็ดเลยนะ เป็นข้าวสารเลย
ป๊าด แสดงว่าเครื่องเขาแรงอีหลีซั่นน่ะ อีเอ้ย เครื่องเขาแรงมากเลยหนู
ปั่นเป็นข้าวสารไปเลย
ครับ ตั้งหลายเม็ด
ปั่นข้าวเปลือกยันเป็นข้าวสารเลย
เครื่องมันจะแคบไปหนึ่ง กลัวมันแฮง
มันเร่งแฮงโพดนะฮะ มันจั่งกลายเป็นข้าวสารน่ะ บ่ได้บอกเขาบ่
มันจะแคบหน่อยหนึ่งตอน
ปกติเขามันยังจะแคบเลย ปั้นข้าวตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นปั้นข้าวอัน
ช่วยกัน
อันนั้นมันแคบนะ มันแคบ เออ ตอนที่แล้วนะ ตอนปั้นข้าวปลูกนะ
ตอนที่มันติดตอนนั้นแหละ เดี๋ยวเปิดเขาเร่งเครื่องใหม่เนี่ย
มันอันนั้นมันบ่ทันเนาะ บ่ต้องบ่ทัน หลายแดดเนาะ
คนมาเกี่ยวเอาหญ้าก็เกี่ยวน้อยเดียวหนึ่ง ที่จริงนะไฮ่นานะมันส่ำกันเลยเนาะ เนาะ ไฮ่นานะมันส่ำกันเลย แต่เขาขัน
หน้ามันบ่ถึง ที่เป็นนาเจ้าเดียวเบิดบ่
เออ เจ้าเดียวกันนี่ ผู้ตั้งแต่เฮือนผู้ออกมา <coughs> แล้วเจ้านี่นะมันอยู่ฝั่งพุ้นนำได้หนู ไฮ่นาฝั่งนั้นเด้ ที่มันว่างๆนะ ที่ภาษานะ บัดที่นี่ก็ศพลุกล้ำก็เลยแบบ
ก็เลยหนี
<laughs> ไว้แค่ฝั่งเดียว มันมีฮูกบฮูเขียดอยู่บ่หนู
เห็นฮูกะปูเขา เห็นฮูกะปู นี่หว่า
บ่ได้ถือเสียมมาเนาะ
โอ้ย ฮูกะปูเฮ็ดใหม่ๆเนี่ยนี่นะ หน้าอาแทกหน้าสะเดกนะ
เป็นหยัง
มันเป็นหวยกับเลขกบกับเลขกะปูหมดนี่
คือว่านั่นน่ะนะ
ลงมากับกะปู รอบสองมาก็ได้กบใหญ่
64 กับ 42 บ่
42 บ่แม่นกะปู 42 บ่แม่นกะปูเด้
อ้าว อีหยังสั่นกะปูนะ
กะปู 39 79
โอ้ย อีคอหวยนี่
42 ก็เลขบักขี้หอยเจ้าค่ะ
อ่ะ บอกคุณแม่สิ ว่าควรซื้อตัวไหนบ้างคะ
ผัวมึงนา พันว่า ได้สักสร้อยคำให้กูบาทหนึ่งใส่แขนคืน
ขี้เข็บ
เออ เรื่องเฮ้ออยู่สั่นใส่แขนให้เมีย
บ่ ได้แต่ความฝันอันนั้นนะ
ห้ามได้ขี่คะ ห้ามได้ขี่
คำอีหลี มันใส่แขนให้กูบาทหนึ่งคืน
ซื้อติค่ะ
กูซื้อแล้ว
ตื่นสามารถพอข้ามเต็มแขนเออเฮ้ออยู่
กูเซ็นแล้ว กูเซ็นนำพ่อแอแล้ว
นี่แหละมึง ตื่นสามารถผักแขนเรื่องเออเฮ้อ บ่แม่นคำได้ขี้ หัวขี้ใส่แขน สันดานมึงเอ๋ย อี เพราะว่าตื่นสามารถเพราะว่าขี้เหลืองเออเฮ้อเต็มแขนกูเพราะว่า
ด่าเช้าด่าแลง
กูย้านมันถืกตีนเมียมันอยู่อีเอ้ย <laughs> น่าสุดแสงหูแสงตาเด้อ บ่มีหมากข้อเนาะตอนนี้เนาะ
นี่บ่ข้อ
น้องมอส บ่าวไข่ พ่อมินนี่
เป็นดุ ที่
พ่อน้องมอส พ่อน้องเท็น สะออนหญ้าเด้เฮาในคันนานี่
พอดีแล้ว เอาเข้าบ่ได้รวย เอาผุดพอดีเลย
เราพอดี เราพอดีไป
ปลูกสองหลักทอดค่ำก็
เออ ควาย ง่วย ง่วยใส่แดก ให้มันมาผูกกินข้าวมันเองโลด บ่อยากเลี้ยงก็ผูกไว้กินข้าวมึงเองโลดละ กูบ่ได้สะออนได้
ปลูกสองหลักก็พอแล้ว กล้วย
โอ้ย คันฮู้นั่นนี่ก็ถือเสียมมานำเด้อ เสียม
หลายปานนั้น
โอ้ย ไฟขุดมือตัวบ่ใหญ่เลย โอ้ย ไฟขุดมือตัวบ่ใหญ่เลย
เอาขึ้นได้เด้อ ได้นี่ ตัวนี้บ่ใหญ่บ่ตายเลย
เปิดแรกเจอกบ เปิดครั้งที่สองโดนปูอีก มาทั้งหมดเลย
กบ บัดกบหลาย ปีนี้มันเข้าฮูไปแล้ว พี่น้องเอ้ย
สองเด้งเลย ปูแล้วนี่ ปูนอนน่ะ โอ้ย โอ้ย
จามขึ้นมายิงดู
เปิดมาโดนปูแล้ว
ดูเพลินไหมทุกคน
ซื้อใหม่แล้วนี่
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่ เขาจะเอามือใส่ไปโดนเนาะ ประมาณ 4 เดือน 6 เดือนแล้ว เจ็บแน่ เดี๋ยวเอามาขายกัน
มอสบ่
มอสซื้อใหม่
ที่ฮู้กับปูฮู้ใหม่
สู้ไหมคะ
เออ บ่อนแต่นั่นนะก็เกี่ยวเบิดเนาะ
เขาจะปล่อยไว้ทำไมคะ
แต่ไม่ได้ตอดหัวเขาที่เนาะ
โอเค พี่น้องป้องปาย ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง โดย เมื่อวานนี้เกี่ยว มื้อนี้มัด มัดแล้วก็ขน ขนแล้วก็ปั่น แล้วมื้อนี้นะ มันแล้วมันทั่ว ข้าวอีหยังเนี่ย เตี้ยมุมนี่บ่นี่นะ บ่เนาะ
ไม่ได้เข้าไปบ้านหรอก
เขาเตี้ยดำนะว่าตัวนี้นะ
น้ำมันกินข้าว